กรณีที่คุณใช้งานโปรแกรม Express รุ่นที่ใช้งานบนระบบเครือข่ายภายใน หรือจะเรียกว่าระบบแลนก็ได้ และมีการซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์มาเพิ่ม และต้องการจะนำคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ เชื่อมต่อไปใช้งานโปรแกรม Express ที่ติดตั้งไว้บนเครื่องแม่ หรือเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ก็จะมีวิธีปฏิบัติดังนี้ครับ ในเบื้องต้นคุณจะต้องไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ ที่ตอนนี้สามารถเข้าใช้งานโปรแกรม Express ได้ มองหา shortcut ที่ใช้เข้าโปรแกรม Express แล้วลองดับเบิลคลิกเข้าใช้งานว่าสามารถเข้าใช้งานได้หรือไม่ หากสามารถเข้าใช้งานได้ ให้คลิกเมาส์ปุ่มขวาที่ shortcut ที่ใช้เข้าโปรแกรม Express นี้ แล้วเลือกคำสั่ง Property ไปที่แท็บ Shortcut และดูในบรรทัดที่เขียนว่า Target ให้จดคำสั่งที่เห็นนี้ไว้ก่อน ในตัวอย่างนี้คือ disass ตามด้วย express i จุด exe แต่ก่อนที่จะไปที่เครื่องที่ซื้อหรือเพิ่มเข้ามาใหม่ ที่ต้องการจะแชร์โปรแกรม Express ไปใช้งานด้วย ขอให้อยู่ที่เครื่องที่เข้าใช้งานโปรแกรม Express ได้นี้ต่ออีกหน่อยครับ ผมจะพาไปเช็คค่าเกี่ยวกับชื่อของเครื่องแม่ หรือเครื่องเซิร์ฟเวอร์กันก่อน ให้คุณคลิกที่ปุ่มรูป Windows พิมพ์คำสั่ง cmd เข้าไปแล้วกดปุ่ม Enter ระบบจะออกมาที่หน้าจอ command พร้อมสีดำดำแบบนี้ครับ ให้พิมพ์คำสั่ง network แล้วตามด้วย use จากนั้นกดปุ่ม Enter ระบบจะแสดงให้เห็นว่า drive Z นั้นถูกแชร์มาจากคอมพิวเตอร์ที่ชื่ออะไร ซึ่งจากตัวอย่างในวิดีโอนี้จะเป็นคำว่า desktop ขีด สี่ สาม เจ็ด เอ็น เอฟ แปด เอส ซึ่งตรงนี้จะเป็นชื่อคอมพิวเตอร์ หรือชื่อเซิร์ฟเวอร์ที่ได้ติดตั้งโปรแกรม Express เอาไว้ และต่อจากนั้นก็จะเป็นชื่อโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์เรียกเข้าโปรแกรมเอาไว้ ซึ่งก็คือ express i ให้จดที่เก็บโปรแกรมตรงจุดนี้เอาไว้ด้วยนะครับ มาที่เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามา และต้องการจะเชื่อมต่อเข้าไปใช้งานโปรแกรม Express ด้วยเช่นเดียวกัน ให้คลิกเมาส์ปุ่มขวา บนหน้าจอที่ว่างๆ และเลือกคำสั่ง New จากนั้นเลือกคำสั่ง Shortcut ในช่องว่างตรงบรรทัดที่ให้เราป้อนข้อมูล ให้ป้อนเป็นที่เก็บโปรแกรมตามที่เราจดมา เช่น จากตัวอย่างก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคำว่า disass express i จุด exe เสร็จแล้วให้คลิกปุ่ม Next ตรงชื่อของ Shortcut ให้ตั้งตามที่ต้องการ และบันทึก shortcut นี้โดยคลิกที่ปุ่ม Finish แต่หากในจังหวะที่ป้อน disass express i จุด exe พบข้อความแสดงข้อผิดพลาด เช่น อาจจะฟ้องว่าไม่พบไฟล์ที่เราป้อนเข้าไปแบบที่เห็นในภาพนี้ ก็อาจจะเกิดจากเรายังไม่ได้ map drive Z นี้เอาไว้ในเครื่องใหม่นี้ ซึ่งวิธีการก็ทำได้ไม่ยากครับ ให้เราคลิกเมาส์ปุ่มขวาที่ปุ่มรูป Windows แล้วเลือกคำสั่ง File Explorer แล้วพิมพ์เครื่องหมาย backslash สองตัว ตามด้วยชื่อคอมพิวเตอร์ หรือชื่อเซิร์ฟเวอร์ที่เราได้ติดตั้งโปรแกรม Express เอาไว้ ซึ่งตามตัวอย่างในวิดีโอนี้จะเป็นชื่อ desktop ขีด สี่ สาม เจ็ด เอ็น เอฟ แปด เอส เรียบร้อยแล้วให้กดปุ่ม Enter ระบบจะแสดงโฟลเดอร์ที่มีการแชร์เอาไว้บนเครื่องเซิร์ฟเวอร์นั้นขึ้นมา ซึ่งคุณอาจจะพบสิ่งที่แชร์ไว้หลายโฟลเดอร์ ให้มองหาชื่อที่เราได้จดมา นั่นคือ express i และเมื่อพบแล้วให้คลิกเมาส์ปุ่มขวาที่โฟลเดอร์นั้น แล้วเลือกคำสั่ง map network drive ตรงบรรทัดที่ให้เลือกไดรฟ์ให้ระบุเป็นไดรฟ์ Z เพื่อให้เหมือนกับเครื่องอื่น ๆ และให้ติ๊กตรงคำว่า Reconnect as sign in เพื่อให้ทุกครั้งที่เราเปิดเครื่องขึ้นมาใช้งาน จะสามารถเชื่อมต่อไดรฟ์ Z นี้ได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกปุ่ม Finish ทำการสร้าง shortcut เพื่อเรียกเข้าโปรแกรม Express ที่เครื่องใหม่นี้ด้วยวิธีการเดียวกับที่ได้อธิบายไปแล้ว นั่นคือคลิกเมาส์ปุ่มขวาที่พื้นที่ว่างๆบนหน้าเดสก์ท็อป เลือกคำสั่ง New จากนั้นเลือกคำสั่ง Shortcut ในช่องว่างตรงบรรทัดที่ให้เราป้อนข้อมูล ให้ป้อนเป็นที่เก็บโปรแกรมตามที่เราจดมา เช่น จากตัวอย่างก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคำว่า d i s a t xpsi exe เสร็จแล้วให้คลิกปุ่ม Next ตรงชื่อของ Shortcut ให้ตั้งตามที่ต้องการ และบันทึก shortcut นี้โดยคลิกที่ปุ่ม Finish ทั้งหมดนี้ก็จะทำให้สามารถนำเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ เชื่อมต่อเพื่อเรียกใช้งานโปรแกรม Express จากเครื่องแม่หรือเครื่องเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วครับ หากพบปัญหาในการทำตามขั้นตอนในวิดีโอนี้ หรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมใด ๆ ขอให้แจ้งมาทางอีเมลที่ให้ไว้ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับ